เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนุชเทียน ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก ครั้งที่ หกทับหนึ่งพันสามสิบเก้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีผู้แทนหน่วยงานที่ร่วมดำเนินงานสนองพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทณที่ตั้งรวม สิบสาม หน่วยงาน เพื่อรักษาระยะห่างตามมาตรการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนุชเทียนจัดตั้งขึ้นโดยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบเอ็ด เพื่อจัดการเรียนการสอนให้แก่บุตรหลานราษฎรบ้านนุชเทียน เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่ด้านทิศตะวันออกติดต่อสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เปิดสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน ห้าสิบสาม คน ครูตชดเจ็ดนาย ครูผู้ดูแลเด็กสองคน ครูโรงเรียนคู่พัฒนาหนึ่งคน มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษาอยู่เจ็ดคน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบัน โรงเรียนดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทางด้านสุขภาพอนามัย การศึกษาและคุณภาพชีวิต โดยศิษย์เก่าที่จบการศึกษาไปแล้ว ได้จัดตั้งชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านนุชเทียน มีสมาชิก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน ดำเนินกิจกรรมช่วยเหลือโรงเรียน เช่น ซ่อมแซมอาคาร ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบโรงเรียน และพัฒนาแปลงเกษตร โอกาสนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ ซึ่งครูตชด.ได้นำสื่อการเรียนการสอนบัตรคำและการเล่นเกมมาใช้ในการสอน ทำให้นักเรียนสามารถจดจำคำศัพท์ได้มากขึ้น จากนั้นทรงฟังคำกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าโครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ตามพระราชดำริ ซึ่งกรมสุขภาพจิตสนองพระราชดำริ การแก้ปัญหาพัฒนาการของเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรม Triple P ฝึกอบรมครู ทีมสาธารณสุขและพ่อแม่เด็ก เพื่อส่งเสริมพัฒนาการความฉลาดทางอารมณ์ และพัฒนาการการเลี้ยงดูของพ่อแม่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก มีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนุชเทียนเป็นโรงเรียนแรกที่เริ่มดำเนินการ ซึ่งได้จัดกิจกรรมได้เพียงหนึ่งครั้งเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงได้แจกใบงานการบ้านไปให้ผู้ปกครองกลับไปส่งเสริมพัฒนาการและความฉลาดทางอารมณ์ที่บ้าน ในเบื้องต้นพบว่าเด็กมีความกระตือรือร้นเพิ่มขึ้น ทางกรมสุขภาพจิตจะขยายการดำเนินงานไปยังโรงเรียนอื่นต่อไป สำหรับผลการดำเนินงานในกิจกรรมการงานอาชีพนักเรียนมีศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์เข้ามาสอนวิธีการทำไข่เค็มพอกดินจอมปลวกซึ่งได้นำผลผลิตไข่เป็ดจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมาแปรรูปและนำไปจำหน่ายในร้านค้าสหกรณ์นักเรียนและร้านค้าในชุมชนรวมทั้งยังได้สอนทำสายคล้องหน้ากากอนามัย ในการดำเนินกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ฝึกทักษะการเพาะชำกล้าไม้ให้แก่นักเรียนรวมถึงได้จัดกิจกรรมการเกษตรผสมผสานปศุสัตว์และประมงเพื่อฝึกทักษะการปลูกผักการเพาะเห็ดการเลี้ยงไก่เป็ดปลาและกบเพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตได้ ด้านแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคของโรงเรียนมีแหล่งน้ำจากประปาภูเขาและสระน้ำในชุมชนห้วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมมีปัญหาน้ำใช้ไม่เพียงพอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขตเจ็ดกำแพงเพชรดำเนินการแก้ปัญหาด้วยการเจาะบ่อน้ำบาดาลจำนวนหนึ่งบ่อก่อสร้างระบบประปาพร้อมระบบกระจายน้ำรวมถึงปรับปรุงคุณภาพน้ำดื่มให้ผ่านเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ ทำให้โรงเรียนมีน้ำดื่มผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย นอกจากนี้กรมชลประทานได้ดำเนินการขยายผลระยะที่สองโดยก่อสร้างระบบส่งน้ำเพิ่มเติมจำนวนหกแห่งในชุมชนแล้วเสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งพื้นที่ทำกินได้รับประโยชน์มากถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ โอกาสนี้ทรงมีพระราชดำรัสให้ทุกหน่วยงานร่วมมือกันแก้ปัญหาช่วยเหลือนักเรียนและชาวบ้านให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีที่สุดในช่วงที่มีโรคระบาด
ทุกๆหน่วยงาน ที่ที่อยู่ใน พื้นที่ ก็ตอนนี้ก็ต้องร่วมมือกันดีเป็นพิเศษเพื่อให้ แก้ปัญหา ต่างๆที่เกิดขึ้น ได้เพราะว่า ในในการที่มีโรคระบาดนี้ก็มีหลายอย่างที่ทำตามปกติไม่ได้ ก็ต้องทำให้ ทั้ง นักเรียนและชาวบ้าน มีความ เป็นอยู่ที่ ดีที่สุดแล้วก็แก้ปัญหาไปได้เมื่อเกิดเหตุการณ์คือหมดเหตุการณ์ที่ดีขึ้นก็จะได้ ดำเนินชีวิตเป็นปกติได้
เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเสด็จลงณห้องประชุมวังสะปทุมทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านลาดเรือตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการครั้งที่ หกทับหนึ่ง พันสี่สิบ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านลาดเรือสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบเอ็ด เปิดการสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน ยี่สิบเก้า คน ครูตชดหกนาย ครูอัตราจ้าง สาม คน โดยมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ ยี่สิบห้า คน กราบบังคมทูลรายงานผลการเรียนสำหรับสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา โรงเรียนได้นำถุงยางชีพพระราชทานเพื่อการศึกษาไปมอบให้นักเรียนที่บ้าน ขณะนี้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand โดยครูประจำชั้นได้นัดพบนักเรียนเป็นรายบุคคลและกลุ่มย่อยที่บ้าน เพื่อเพื่อมอบบทเรียนและอธิบายการทำใบงาน และนัดตรวจการบ้านสัปดาห์ละสองครั้ง ในการนี้ทรงชื่นชมสมาชิกชมรมศิษย์เก่าได้ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆเพื่อพัฒนาโรงเรียนอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมและร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ในผืนป่าบ้านลาดเรือซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องและเกื้อกูลช่วยเหลือกันระหว่างโรงเรียนชุมชนและหมู่บ้านด้วย ด้านการเรียนการสอนโรงเรียนให้ครูประเมินความรู้ความสามารถของนักเรียนเป็นรายบุคคลเพื่อจัดกิจกรรมการสอนให้เหมาะสมกับศักยภาพของนักเรียนในวิชาที่อ่อนได้สอนซ่อมเสริมในตัวชี้วัดที่ไม่ผ่านการประเมินและร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามอบรมเพิ่มศักยภาพให้กับครูในการจัดการเรียนการสอนการประยุกต์ใช้สื่อโดยบูรณาการเข้ากับกิจกรรมในโครงการตามพระราชดำริและตามบริบทของโรงเรียนเช่นชั้นอนุบาลมีกิจกรรมเคลื่อนไหวตามจังหวะเพลงช่วยให้นักเรียนมีความสนุกและสอดแทรกเนื้อหาในบทเพลง ห้องสมุดได้จัดกิจกรรมช่วยส่งเสริมการอ่านช่วงหลังพักเที่ยงทุกวันทำการเพื่อฝึกทักษะการฟังการพูดการอ่านการเขียนและการสรุปใจความสำคัญเพื่อเสริมความเข้าใจในบทเรียนด้านสุขอนามัยและสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมโรงเรียนได้จัดครูพยาบาลออกให้ความรู้ด้านอนามัยแม่และเด็กในชุมชนผลการปฏิบัติมารดามีสุขภาพอนามัยแข็งแรงทุกรายโรงเรียนได้มอบปลาและเกลือเสริมไอโอดีนให้นักเรียนทุกคนทำให้นักเรียนได้บริโภคอาหารที่มีสารไอโอดีน กิจกรรมการงานอาชีพที่ฝึกให้นักเรียนเย็บหน้ากากผ้าด้วยมือเพื่อใช้ในครัวเรือนและยังเป็นการสอนให้รู้ป้องกันตนเองส่วนกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนได้รับรางวัลต่อเนื่องทุกปีทั้งในระดับภาคและระดับประเทศเนื่องจากทางโรงเรียนให้ความสำคัญกับการบันทึกบัญชีเน้นฝึกปฏิบัติจริงและฝึกอย่างสม่ำเสมอ ด้านกิจกรรมการประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมมีผลผลิตเพียงพอโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันได้ผลผลิตเพียงพอโรงเรียนยังเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติทั้งการปลูกพืชผักปลอดสารพิษการปศุสัตว์การประมงและการปรับปรุงบำรุงดิน ถึงจะมีนักเรียนน้อย แต่ได้แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้ได้เรียนรู้ทุกกิจกรรม และได้ขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน โดยมอบเมล็ดพันธุ์ผัก พันธุ์เป็ดเทศ ให้ผู้ปกครองนำไปดำเนินการ เพื่อไว้บริโภคและเป็นการลดรายจ่ายของครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมวิชาชีพที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของนักเรียน เช่นการถนอมอาหารและการทำน้ำยาล้างจาน ในการนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ในชุมชนบ้านลาดเรือที่ได้จัดตั้งกลุ่มการทอผ้าและการแปรรูปอาหาร เช่นหน่อไม้ที่มีอยู่ในพื้นที่ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่ชาวบ้านปลูกเสริมมาทำเป็นผลิตภัณฑ์หน่อไม้ดอง ซึ่งจำหน่ายทั้งหน่อไม้สดและดองเป็นรายได้เสริมโอกาสนี้ทรงมีพระราชดำรัส
แต่ว่าที่ที่ยากลำบากก็คือ เรื่องของการจำหน่ายผลิตผล ที่ต้อง เอ่อ มีการต้องขนส่ง แล้วก็ ทีนี้ก็ การ รับซื้อก็จะมี น้อยลง ก็ต้องขึ้นช่วยตรงนี้แล้วก็ การ ขายก็มาต้องขายทาง อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายนะ ปัญหาก็มาเรื่องเดิมคือเรื่อง ขน ขนส่ง ก็ต้อง จัดหาพวกที่ มีการสามารถที่จะ สอนเรื่องเกี่ยวกับการ ขายก็ มีหน่วยงานต่างๆที่จะจะช่วยแนะนำได้ นี่ก็ วันนี้ก็ ซื้อผลิตผลจาก เกษตรกรทางภาคอีสานลองมาจำหน่ายดูใน ในกรุงเทพก็ไม่ใช่ง่ายเพราะว่าหลายๆแห่งก็ปิด ไม่ ทาง ตลาด ปิดศูนย์การค้าปิด ก็ ก็ต้อง พยายามทดลองดูเพราะว่าเขาเปิด ตอนนี้เขายังเปิดซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ จำหน่ายเพราะว่า ราคาของใน ส่วนภูมิภาคก็ย่อมเยาวกว่า